มีเรื่องนี้นะคะ มีคำถามของคุณพี่ท่านนี้เข้ามานะคะ เธอบอกว่าเธออยากถามประสบการณ์นะคะ คือเธอตอนนี้อายุ 60 ปี มีฝรั่งขอเป็นเพื่อนนะคะใน Facebook คุยกันได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้ว เขาเป็นวิศวกร ได้มาทำงานที่ฮ่องกงได้ 3 ปีแล้ว แต่เขาต้องการที่จะกลับประเทศเขา แต่ว่าเบิกเงินที่ตัวเองทำที่ฮ่องกงไม่ได้ ต้องมีค่าเปิดบัญชีที่ฮ่องกงประมาณ 2,300 เหรียญ พี่ก็เลยบอกแกว่าให้แกกลับไปประเทศแกก่อน หาเงินมาเปิดบัญชี เพราะแกมีเช็คอยู่แล้ว แกเป็นคนอังกฤษค่ะ พี่ก็อยากจะช่วยแกบ้าง แต่ว่าไม่รู้ว่าแกโกหกหรือเปล่า เพราะพี่เรียนมาน้อยมาก สงสารแกด้วย อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ไม่ได้อยู่ในประเทศตัวเอง ก็เลยคุยกับเขา ตอนนี้เขาก็ยังคงติดอยู่ที่ฮ่องกงอยู่เลย แต่พี่ไม่กล้าช่วย แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น ช่วยดูให้หน่อยนะคะ ว่าเขาหลอกไหม <laughs> บอกเลยนะคะ หลอกนะคะ เอาง่ายๆเลย เขาเป็นคนอังกฤษไปทำงานที่ฮ่องกงนะคะ ในช่วงเวลา 3 ปี เขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาเงินของเขาที่เขาทำงานมา 3 ปีเนี้ยจากเจ้านายเขาได้นะคะ คือมันมีเงินอยู่ในนี้อยู่แล้วนะ มีเงินเดือนอยู่แล้ว แต่ไม่สามารถเอาออกมาได้ เพราะว่าไม่สามารถเปิดบัญชีได้ มันตอแหลค่ะนะคะ ในช่วง 3 ปี เขาต้องเช่าบ้านอยู่ ต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าบิลค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่ค่าไปทำงานนู่นนี่นั่นตลอดระยะเวลา 3 ปี มันเอาเงินมาจากไหนนะคะ พวกนี้เป็นกลุ่มมิจฉาชีพค่ะนะคะ มันมาทุกรูปแบบนะคะ อย่าไปเชื่อนะ อย่าไปเชื่อ พวกนี้มันจะอาศัยความใจดีของสาวไทยนะคะ ความขี้สงสารของสาวไทยนะคะ สร้าง story น่าสงสารขึ้นมาหน่อย สาวไทยก็อยากจะช่วยนะคะ อย่างกรณีเนี้ยมันก็คงบอกว่าต้องการที่จะยืมเงินของเธอแน่นอนนะคะ เดาเอานะคะ ว่ามันต้องการที่จะยืมเงินเธอก่อนนะคะ ให้เธอโอนเงินไปให้นะคะ แล้วก็จะใช้คืนทีหลัง มันต้องมี story แบบนี้แน่นอน ดังนั้นแล้วอย่าให้พวกเนี้ยมาหากินในความรักของเรา อย่าให้มันมาหลอกลวง มาหากินบนความสงสารความใจดีของสาวไทยนะคะ <laughs> ก็ฝากไว้นะคะ มันมาทุกรูปแบบจริงๆนะคะ แล้วก็มีเป็น AI พูดคุยกับเราได้ปกติเลยนะคะ ระมัดระวังสาวๆนะคะ ยังไงก็ตามแต่แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าคุยกับฝรั่งหรือคนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามนะคะถ้า
请
ให้มั่นใจจริงๆ ให้เข้ามาหาเราที่เมืองไทยก่อนนะคะ หรือถ้ามีการต้องเสียเงินจ่ายเงินใดๆ ก็ตามให้เลิกคุยนะคะ การคุยกับฝรั่งไม่จำเป็นต้องเสียเงินนะคะ ถ้าเขาจะโอนเงินให้เรา เราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินเลยนะคะ เงินก็จะเข้าบัญชีเราเลยนะคะ สาวๆ